ได้ไหมครับนี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมกวินนะครับรับบทเป็น ผู้กองเข้มนะครับจากซีรีส์เรื่อง Hide and Sis นะครับน้องสาวหายนะครับผม
อ่ารับบทเป็นผู้กอง
ครับผมเป็นผู้กองนะครับเรื่องนี้
character ของผู้กองนี่ต้องแบบทำยังไงบ้างคะมีปรับลุคปรับ character
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นการสืบสวนนะครับสำหรับ character ผม ในเรื่องนี้นะครับแล้วก็อาจจะเป็น character ที่ไม่ค่อย โชว์ emotion ไม่ค่อยโชว์อารมณ์เยอะเท่าไหร่ครับเพราะว่าเราก็ ต้องสอบสวนเราไม่อยากให้คนอื่นคิดว่าเราแบบ มีอารมณ์อะไรเข้าไปเกี่ยวกับในคดีครับแล้วก็มาเจอกับ น้องสาวคนที่สามนะครับเจอกับพี่ชานะครับในเรื่องที่อาจจะมี ก็เห็นกันใน trailer แล้วนะครับ <laughs> ก็อาจจะมีแบบความสัมพันธ์อะไรบางอย่างนะครับ
ในเรื่องเนี้ยคุณเป็นตำรวจนะแสดงว่าคุณต้องเป็นผู้รักษาความยุติธรรม
ครับผมในเรื่องผมเป็นเป็นตัวละครที่ ดีที่สุดแล้วนะครับในเรื่องนี้เป็นคนดีนะครับ
คุณจะทำยังไงนะไม่ให้คนแบบคนอื่นสงสัยในตัวคุณตำรวจ
เราต้องผมว่าเราต้องนิ่งไว้ก่อนนะครับมีอะไรมีอะไรอย่าเลิ่กลั่กครับเป็นตำรวจเราต้องนิ่งครับผม
อ่า แต่หน้าคุณดูเลิ่กลั่กอยู่ตลอดเวลานะมันไม่น่าเชื่อถือเท่าไหร่
ไม่เลิ่กลั่กนะครับ
อ่าอ่า อ่า
ครับผม
อย่างในเรื่องมันเป็นคดีฆาตกรรมใช่ไหมถ้าสมมติว่า เป็นตำรวจเนี้ยเราต้องไปสืบสวนคุณจะเลือกไปสอบปากคำใครคนแรก
ในน้องสาวในพี่น้องทั้งสี่คนนี้เหรอครับ คนแรก สอบถามฉัตรฟ้าได้ไหมครับ เอาเอาเอา
นะคะคือ
ฉัตรฟ้าคือคนตายนะครับ <laughs> หรือว่าหรือว่าอาจจะไม่ตายก็ได้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
เออเราจะไปถามเขายังไงล่ะคนตาย
อาจจะจุดธูปหรือว่าอาจจะต้องไปหาดูก่อนนะครับ
เออในเรื่องต้องมี sixth sense ด้วยนะถ้างั้นนะ
<laughs> ก็อยากจะถามเขาเหมือนกันนะครับว่าใครทำอะไรเขาหรือว่าเขาหายไปไหนนะครับ <laughs> อ่าแต่ว่าถ้าเหลือสามคนนี้ ผมว่าเอาจริงๆผมสงสัยทุกคนเลยครับเพราะว่าแต่ละคน หรือว่าแต่ละตอนเนี่ยเราก็อาจจะคิดว่าคนนี้เป็นคนทำแต่พอผ่านไปอีกตอนนึงก็อาจจะมีแบบ อาจจะมีเรื่องบางอย่างที่ทำให้เปลี่ยนความคิดนะครับก็ผมว่าทุกคนน่าสงสัยหมดครับเรื่องนี้ รวมถึง รวมถึงป่านด้วยนะครับไม่ใช่แค่พี่น้องสามคนแต่ว่ารวมถึงแบบอาจจะเป็นลูกพี่ลูกน้องด้วยนะครับ
ต้องสงสัยหมดทุกคน
แล้วก็ อาร์ชหรือว่าลูกนี่ก็น่าสงสัยเหมือนกันม่อนอย่างเงี้ยครับก็น่าสงสัยครับไม่มีไม่มีใครรอดครับเรื่องนี้
อันนี้ถ้าเราจะไปสืบคดีเงี้ยเราจะต้องเริ่มต้นจาก สิ่งไหนเป็นสิ่งแรก
ก็ต้องเริ่มต้นจาก ไปดูที่เกิดเหตุนะครับ ดูศพชันสูตรศพ แต่ว่าเราอันนี้เราหาศพไม่เจอนะครับ เราก็ ต้องไปสอบปากคำน้องสาวแต่ละคน แล้วก็แต่ละคนที่อยู่ในบ้านอาจจะมี รวมถึงอาจจะมีพ่อแม่ของเขาด้วย มีแม่บ้านด้วยนะครับ แล้วก็มีลูกพี่ลูกน้องด้วยนะครับ ทุกคนต้องโดนตำรวจ ตรวจสอบหมดนะครับ โดนทุกคนนะครับ
ยากไหมกับการเดินเรือ
อ่ายากไหมเหรอครับ ผมว่า ไม่ไม่อาจจะมีเรื่องท้าทายเรื่องอ่าคิวบูนิดหน่อยครับ อาจจะมีบูอาจจะมีแบบเรา อ่าเราเราเป็นตำรวจใช่ไหมอาจจะมีลุยกันบ้างไปแบบไปอยู่ในป่าหรือแบบไปเดินไปเดินหาแบบเขาเห็นเห็นกันแล้วป่ะใน trailer อาจจะแบบเราเราอาจจะไปหา ตามป่าตามแบบหลัง <laughs> ตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มีมีความท้าทายนิดหน่อยครับ แต่ว่าสุดท้ายผมว่า ผมว่ามันอาจจะท้าทายแบบ ในในเรื่องของนั่นแหละครับในเรื่องของการแบบในการบู๊อะไรครับ แต่ผมว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่อ่าผู้กำกับหรือว่าทีมงานเขาแบบ เล่าเรื่องทางแบบทางภาพเยอะพอสมควรครับ ก็อาจจะมีแบบ มีแต่ละอย่างที่แบบในใน story ทางภาพมันเล่าอยู่แล้วครับ ก็ ครับผม
ในเรื่องคุณให้ใครเป็น red flag
เป็นอะไรนะครับ
ในเรื่องมึงคนดูถ้าสมมติว่าเราดู trailer ไปคุณให้ใครเป็น red flag
เป็นอะไรนะครับ
ธงแดง
ธงแดงอ๋อ เป็นธงแดงเหรอครับ
เป็นบุคคลที่น่ากลัวที่สุด
เป็นคนที่รักครอบครัวมากแล้วก็เป็นคนที่ เก็บทุกอย่างไว้ข้างในไม่ค่อย
มองคนข้างๆ
<laughs> ไอ้คน อ่าไม่ไม่
พูดเบาไง
เอาพูดเบาไปเหรอครับ
ดังๆหน่อย
อะไรนะอะไรนะ
เออฮ่าฮ่า
<laughs> ก็ <laughs> แต่ว่าผมผมว่าไม่ไม่ไม่ค่อยน่าสงสัยนะครับสำหรับเอ่อพิชานะครับ เพราะเขาในเรื่องเขาก็ดูแบบ ก็ดู innocent อยู่ครับไม่ไม่ค่อยสงสัยเท่าไหร่ครับคนคนน่าสงสัยอาจจะเป็นชมพูนะครับ หรือว่าน้องอ้ายนะครับ เพราะเขาเป็นผมว่าเป็น character ที่แบบ ค่อนข้างจะดูแบบมี energy เยอะ แล้วก็ค่อนข้างจะแบบเป็นคนที่พุ่งพอสมควรครับ
ก็คือเป็นบุคคลที่
เออผมผมสงสัยชมพูแล้วกันนะครับ
น่าสงสัยสุด
มีน้องสาวอยู่แล้วเอา
อ่า
ครับผม
เรื่องจริงเลยเขาเป็นพี่สาวแต่พี่สาวแม่
อ่ะ ถ้าอย่างนั้นลอง บอกพฤติกรรมที่น่าสงสัยของที่ที่ ที่เราสงสัยหน่อยค่ะว่าแบบ ทำไมถึงมันเป็นคนนี้อะไรเงี้ย
ก็ ใน trailer ก็จะเห็นว่า
สิ่งที่เราคิดในมุมอะไรเงี้ย
อืม
มันยากไป
มันมันมันอาจจะผมไม่แน่ใจว่าจะบอกอะไรเหมือนกันครับ เพราะว่าแต่ละอย่างที่ผมพูดในวันนี้ ผมค่อนข้างระวังตัวมากๆนะครับ อาจจะ <laughs> เพราะว่าในซีรีส์มันมีแบบ detail อะไรเยอะมากๆ แล้วก็ story ก็แบบ ยุ่งเหยิงพอสมควรครับในในฐานะนักแสดงก็ต้องอ่านให้ละเอียดมากๆครับ เพราะว่า มันมันจะมีแบบพวก flashback มันจะมีแบบย้อนไปย้อนมาเล่าเรื่องในอดีตอะไรเงี้ยครับ เราก็ต้องแบบ <laughs> ต้องต้องตามเรื่องพอสมควรครับ อาจจะพูดอะไรเยอะไม่ได้นะครับ ตอนนี้
เข้มเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าก็ซีด้วยกันบ่อยใช่ค่ะแล้วก็ถ้าเป็น character
อ้าว และอย่างและอย่างของเรานี่คือเป็น character แบบว่าลึกลับไหม
ผมว่า character ลึกลับน่าจะเป็น
เป็นผู้ต้องสงสัยหนึ่งในนั้นไหม
น่าเป็นอาร์ชอาร์ชอาร์ชนะครับ ลูคนะครับผมว่าตัวละครนี้ลึกลับที่สุดแล้วนะครับเพราะว่า <laughs> ผมอ่านบทไปก็เขาไม่บอกไม่บอกอะไรถึงตัวละครนี้เลยนะครับว่าแบบอดีตของเขาเป็นยังไงอะไรครับเราอาจจะแต่เราอาจจะได้รู้ตอนหลังๆว่าเขาเป็นใคร เขามาทำไม มาหาใครหรือว่า
อาร์ตอาร์ต
อาร์ชเป็นตัวละครที่น่าสงสัยที่สุดนะครับ
เอ อ อันนี้เรื่องนี้ต้องเป็นแบบเป็นตำรวจต้องใช้อาวุธปืนด้วยเป็นยังไงบ้างมี
เอ่อ
ไปฝึกซ้อมไหม
ไม่ไม่ เรื่องเรื่องบู๊อาจจะเป็นเรื่องแบบใช้ร่างกายมากกว่าครับผมเป็นตำรวจที่ไม่ค่อยไม่ค่อยใช้ปืนเท่าไหร่ครับ <laughs> ไม่ค่อยอยากยิงใครไม่ค่อยอยากทำร้ายใครครับ <laughs> เป็นตำรวจเป็นคนดีนะ
มีสามคำสำหรับเราไหม
สามคำเหรอครับ ยอด นักสืบ
อ่าเอานึกว่ายอดนักรักไม่ใช่เนาะ ช็อตเลยช็อตเลย
<laughs> ก็ก็ก็มีด้วยนะ
อ่ะมันดูเครียดไปมาเลยอยากนิดนึงสมมติว่า ในในกองเนี้ย คุณแบบว่าถ้าสมมติว่าคุณเหงาคุณจะชวนใครคุยในกองบ้าง
อ๋อในกองผมก็เอาจริงๆจะมีคู่หูที่แบบ
อ๋อ
มามาด้วยกันตลอดนะครับมีมีพี่พี่กายนะครับ
อ่า
<laughs> พี่กายในเรื่องเขาเป็นอ่า เป็นเป็นคู่หูกับผมครับเป็นเป็นคนที่คอยแบบสืบสวนในเรื่องเรื่องด้วยกันนะครับบางบางทีเขาก็ผมอาจจะเอากีตาร์มานั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็ เขาก็สายดนตรีเหมือนกันอะไร <laughs> แต่ว่าเราก็ ก็ก็เจอทุกคนครับในกองเราก็ อาจจะเจอพี่กายเยอะสุดแต่ว่าทุกคนเราก็ รู้จักกันหมดนะครับ
อ่ะถ้าอย่างซีรีส์เรื่องเนี้ยคือถ่ายไปอยู่ระหว่างแบบโคเดนไหวไหม
อะไรนะครับ
ต้องมีปรับ character กันไหม
ก็เป็นผมว่าเป็น character ที่ไม่
อย่างเรื่องนั้นเป็นแวมไพร์เรื่องนี้เป็นตำรวจอะไรเงี้ย
ครับผมเป็น character ที่ไม่เหมือนกันเลยนะครับสำหรับ <laughs> สอง character นี้นะครับ ก็ในเรื่องนี้อาจจะเป็นแบบเป็นตัวละครที่ดูค่อนข้างโตขึ้นนิดนึงเป็นแบบคนที่นิ่งนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะมีความ ผมผม เคยเล่นอันนี้เป็นตำรวจรอบที่สองนะครับเรื่องแรกก็เรื่อง Not Me กับพี่ออฟพี่กันด้วยนะครับ ใช่ครับก็อาจจะมีการแบบดึง character นู้นมาใช้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเพราะว่าทั้งสองคนเป็นตำรวจทั้งคู่สืบสวนอะไรบางอย่างทั้งคู่เลยครับ
อันนี้เรามีช่วงนี้มีแบบกิจกรรมอย่างอื่นก็ได้เห็นไปแข่งลงแข่งบาส
ช่วงนี้แข่งบาสอาจจะ ผมอาจจะไปดูมากกว่าครับเพราะว่า <laughs> ร่างกายไม่ค่อยพร้อมนะครับช่วงนี้ก็รู้สึกว่ามีแบบมีถ่ายด้วยมีงานที่เราต้องทำด้วยอาจจะไม่ได้แบบโฟกัสเรื่อง การแบบซ้อม <laughs> อะไรขนาดนั้นนะครับแล้วเพราะว่าไอรายการสามสามก็เพิ่งจบไปด้วยครับ
สามสามแข่งมาก็เราก็ชูดได้นะ
<laughs> ตอนนั้นก็ก็ก็ได้บ้างครับ <laughs> สามสามแต่ว่าให้ให้น้องๆอ่ายูยี่สามเขาเป็นคนแบกดีกว่านะครับ
แต่พอเราชูเสียงนี้เราก็ดัง
อ๋อก็ขอบคุณมากครับสำหรับเสียงเชียร์นะครับ
พอมาในเรื่องนี้เขาจะเห็นเป็นลุคพี่กวินนะหรือเป็นพี่ฟุ๊ก
ครับผมวันนี้ก็เป็น
หรือจะเป็นน้องกวิน
อันนี้อาจจะเป็นพี่กวินนะครับลุคนี้นะครับ
อ๋อ พี่กวี
<laughs> นี่ก็พยายามแต่งตัวเป็นตำรวจนิดนึงครับ เรื่องนี้เป็นแบบ
ก็จะไม่ตัวเล็กตัวน้อยแล้ว
แจ็คเก็ตดำอาจจะแบบ character คล้ายๆในเรื่องอะไรครับวันนี้ อาจจะมีความ เข้มขึ้นนิดนึงนะครับ ตามชื่อของตัวละครนะครับผม
เราจะไม่ตัวเล็กตัวน้อยแล้วเนาะ
เออ อ่ะแล้วถ้าไปอีกเรื่องนึงเราจะเป็นตัวเล็กตัวน้อยอีกปะ
ไม่เรื่องอ่า Only Friends ใช่ไหมครับ
ใช่
ก็ ผมว่า อาจจะดูโตขึ้นมาหน่อยเพราะว่าในอ่าในในเรื่องอายุอะไรเงี้ยครับก็ก็เป็นเป็นเด็กปีสี่กันทุกคนนะครับ เรื่อง Golden Blood ก็เพิ่ง เพิ่งเข้าปีหนึ่งนะครับเพิ่งเป็นน้องใหม่มหาลัยอาจจะยังไม่ค่อยเจอโลกอะไรอย่างนี้เยอะเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเป็นตัวใน Only Friends ผมว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะแบบ เหมือนเขาผ่านผ่านอะไรมาเยอะแล้ว แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นเป็นคนที่แบบไม่ได้innocent กับโลกใบนี้เท่าไหร่นะครับ
อ่าเรียกได้ว่า
ครับผม
ทุกคนดูเดือดเลือดพล่าน อ่ะถ้างั้น ฝาก แฟนๆตาม character ของเราในเรื่องนี้หนะคะว่าจะเป็นผู้ต้องสงสัยไหมหรือว่าจะเป็นผู้รักษาความยุติธรรมยังไง
ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ ผมนะครับเป็นผู้กองเข้มนะครับในเรื่อง High Lenses น้องสาวหายนะนะครับ ก็มาดูกันว่าผมจะจับใครได้หรือเปล่านะครับ หรือว่าตอนจบผมอาจจะโดนจับเอง <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อาจจะโดนอาจจะโดนพี่กายจับนะครับ ตอนนั้น ก็หมดผู้กองเชนนะครับ อาจจะโดนผู้กองเชนจับในตอนสุดท้ายก็ได้ครับ ลองไปดูกันนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ